ดวงประจำวันที่ หก สิงหาคมนี้ วันนี้อาจจะต้องต่อสู้เหน็ดเหนื่อยสักนิดหนึ่งนะครับ อาจจะมีหลายๆสถานการณ์นะครับที่เข้ามาแม้จะต้องต่อสู้เพียงลำพังคนเดียวก็ตามนะครับ การต่อสู้กับโอกาสใหม่ๆที่มีเข้ามานะครับ บางคนนะครับที่ไกลรอคอยในเรื่องของการงานนะครับที่ว่างงานอยู่ก็อาจจะมีโอกาสตกหยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามานะครับ หรือการแข่งขันทุ่มเทนะครับที่มีการช่วงชิงโอกาสดีๆก็อาจจะทำให้ชาววันอังคารในวันนี้นะครับก็คว้าโอกาสงามๆเข้ามาได้เริ่มต้นสู่การเติบโตงอกงามเข้าไปนะต่อไปนะครับ ในสถานการณ์ต่างๆนั้นก็จะมีปัญหาเดิมๆนะครับที่ยังเข้ามาให้กับชาววันอังคารรับมือแต่ท่านก็สามารถที่จะ รู้วิธีรับมือได้ในทิศทางที่ดีนะครับ ก็ทำให้ท่านปลอดภัยสู่ความเติบโต งอกงามต่อไปนะครับ ในเส้นทางการเงินในวันนี้ชาววันอังคารการเงินนั้นก็จะมีเส้นทางใหม่ๆเข้ามาเติมเต็มให้สู่ความเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับ บางคนก็จะมีการทุ่มเทในการที่จะสร้างรายได้รายรับให้มีมากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะมีเป้าหมายอะไรต่างๆ ในการใช้จ่ายอะไรต่างๆ ในวันนี้ก็ท่านก็จะมองถึงสถานการณ์ที่ผ่านๆมานะครับก็จะมีการวางแนวทางใหม่ๆในการที่จะจับจ่ายใช้สอยด้วยความประหยัดนะครับ เพื่อสร้างความปลอดภัยทางการเงินของท่านให้เติบโตรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น คนในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับชาววันอังคารคนที่โสด นะครับ ก็มีทั้งบางคนนั้นก็จะเอาเวลาไปใช้กับการทุ่มเท นะครับ การดำเนินชีวิตให้สู่ความรุ่งเรือง หรือบางคนก็จะเจอกับปัญหาความรักความสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้นะครับ ก็ยังอยู่ในช่วงของการสร้างรั้วสร้างเกาะคุ้มกันเอาไว้นะครับ ไม่อยากให้ความรักใหม่ๆเข้ามาเติบมาตอกย้ำความเจ็บปวดก็อยู่ในช่วงของการเยียวยากายใจ ส่วนใครถ้าเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นโอกาสดีๆนะครับ ที่จะทำให้ท่านนั้นผูกสัมพันธ์สู่ความงอกงาม แต่อาจจะต้องใช้ความพยายามสักนิดหนึ่งนะครับ ที่จะไปสู่เป้าหมายความสมหวังก็จะด้วยอุปสรรคปัญหาอะไรที่เข้ามากับการเริ่มต้นในความรักความสัมพันธ์นะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้ความรักความสัมพันธ์จะรับการดูแลเอาใจใส่นะครับ แม้บางคู่อาจจะมีสภาวะปัญหาเข้ามาต้องทุ่มเทต้องใช้ความพยายาม มันบางคู่จะรู้สึกว่ามีความพยายามเพียงฝ่ายเดียวในการที่จะดูแลความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับ ก็ไม่ได้ย่อท้อไม่ได้หวั่นไหว ก็พร้อมที่จะทุ่มเทดูแลไอ้ความรักความสัมพันธ์นั้นงอกงามด้วยความ เจริญเติบโตต่อไปที่มีชีวิตชีวานะครับ ไปไทยสำหรับในวันนี้ของชาววันอังคารท่านอาจจะเจอสภาวะอะไรนะครับ ในวันนี้ที่เข้ามาทำให้อึดอัดหรือก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับ ที่ทำให้ท่านนั้นไม่สามารถขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวอะไร ได้หรืออาจจะไม่พบทางออกในทิศทางที่ดีก็อาจจะได้รับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ หรือผู้รอบรู้ผู้สามารถตีปัญหาการตีโจทย์ได้ในทิศทางที่อาจจะเข้ามาให้คำปรึกษาแนะนำให้ท่านออกจากสภาวะของความกดดันนั้นได้ด้วยความปลอดภัยนะครับ เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอังคาร เจ็ดหนึ่งเก้าแปดนะครับ ก็ขอให้ชาววันอังคารมีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงนะครับ ขอบคุณครับ